มึงจะเปิดหรือกูจะเปิด สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Leboy Studio กันอีกแล้วนะครับเพื่อน
ไม่ตั้งตัวเลยเหี้ย
ๆวันนี้จะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันนิดนึงนะครับคุณไม้แต่ว่าเป็นเกมที่มึงจะต้องเล่นอยู่คนเดียวคุณไม้รู้จัก UX UI ไหม
UX UI ไม่รู้จักครับ
ถามจริง กูทำคอนเทนต์มากูคิดว่ามึงจะรู้จักแต่มึงก็ไม่รู้จักอีกแล้ว
อ๋อ ไม่รู้จัก
กูอธิบายตามความเข้าใจกูนะรู้จัก user interface กับ user experience ไหม
รู้จัก
อ้าวแต่มึงไม่รู้จัก UX UI
ไม่รู้จัก เป็นตัวย่อ
มึง อย่างนั้นก็คือรู้จักแล้วอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆคือเวลาเราจะทำแอปพลิเคชันหรือ Platform อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะต้องมี UX UI แล้วมั้ง UI เนี่ยมันก็คือ user interface แบบการใช้งานของคนทำยังไงให้มันง่ายทำ Facebook ขึ้นมาทำยังไงให้คนแบบใช้งานง่ายเขาถึงต้องมีการแบบอาทิตย์หนึ่งอัปเดต2อาทิตย์อัปเดตมันจะต้องเปลี่ยนไปตามการใช้งานทำยังไงให้มันใช้งานได้สะดวกขึ้นนั่นเองคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดแบบผิดคอมเมนต์มาครับว่าไอ้เหี้ยมึงมันโง่จังวะไอ้สองคนมึงมาสอนทำไมเพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยชินกับ user interface เท่าไหร่เรามันจะไปชินกับ user experience ซะมากกว่าคือประสบการณ์ในการใช้งานนั่นเองในความหมายของการ Design ทำยังไงถึงจะเรียกคนเข้ามาดูได้เยอะๆป่ะ
ทำยังไงให้คนสนใจ
เราก็คือพยายามชักแม่น้ำทั้ง5ให้มันเข้าคอนเทนต์เราให้ได้
เนื้อหา ถูกต้อง
ยกตัวอย่างเช่น Facebook เหมือนเดิมทำไมเขาถึงต้องเลือกใช้สีฟ้าทำไมเขาถึงจะต้องออกแบบ logo อย่างนี้ทำไมจะต้องมีปุ่มกดที่มี logo อย่างนี้ทีนี้กูอยากจะถามมึงว่านักออกแบบที่ดีควรต้องเป็นคนยังไงครับ
ผมว่ามันต้องมีจรรยาบรรณนะ
มีจรรยาบรรณแล้วยังไงต่อ
มีจรรยาบรรณทุกอาชีพมีจรรยาบรรณ
ต่อจากนั้นน่ะคิดว่ามีต้องมีอะไรอีก
เป็นคนนอกกรอบ
อ๋อเป็นคนนอกกรอบนอกกรอบคิดนอกกรอบ
เป็นคนนอกกรอบ ไม่หยุดค้นหาความรู้
อ๋อ
แต่ว่าหาความรู้บ่อยๆ
นอกจากนั้นแล้วยังคิดว่ามีอะไรอีก
ต้องมีความเป็นประชาธิปไตย
เมื่อไหร่มึงจะเข้าประเด็นกูคุณคิดว่านักออกแบบที่ดีควรต้องเป็นคนช่างสังเกตไหม
อ๋อใช่ใช่
ต้องเป็นคนช่างสังเกต user experience กับการช่างสังเกตเนี่ย
ฮะ
มันมาเกี่ยวข้องกับเกมนี้นั่นเอง
อ๋อ
แม่น้ำทั้ง5มารวมกันแล้วนะตอนนี้อย่างคุณเนี่ยหรือว่าใครก็ตามแม่งจะต้องใช้พวกแอปพลิเคชันทั่วๆไปอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว Facebook YouTube Instagram โดยเฉพาะมึงอะเป็น Designer มึงอะควรต้องเป็นคนช่างสังเกต
เฮ้ยนี่คุณไปทำมาเลยเหรอ
ทางฝั่งซ้ายเป็นโทรศัพท์แต่ทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น symbolic มึงต้องใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วมึงควรจะต้องรู้ว่าตำแหน่งของ symbolic พวกนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนมึงจะต้องเอาไปวางให้ถูกที่อันนี้แค่อันง่ายๆนะเพราะว่าเราจะมีทั้งหมด3ข้อเปิดด้วย Facebook ก่อนเลยให้ทำไปอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่สนุกดังนั้นเราก็เลยจะมีบทลงโทษขึ้นมาพุชตุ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 
แม่เย็ด ครับ
ตุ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  ในนี้มีบทลงโทษทั้งหมด3ข้อจะมีบทลงโทษ3อย่างด้วยกันอันแรกนั่นก็คือแป้งตางูปิกลี่ฮีทผมรู้คุณก็ใช้เวลามีไม่จำกัดนะเอาที่มึงสบายใจเลยคิดว่าจะเริ่มจากอะไรก่อน
logo ไปเลยนี่
ชัวร์ว่าอยู่ตรงนั้นไม่ต้องการตำแหน่งเป๊ะๆขนาดเป๊ะๆนะใกล้เคียงก็พอ
center มันนะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเสียหมาหมดคนเล่น Facebook อันนี้เสร็จปุ๊บ ไอ้เหี้ยแว่นขยายเนี่ยกูจำได้นี่ดิโธ
คน กูอาจจะไม่ได้ทำอะไรยากขนาดนั้นก็ได้นะ
เชื่อกู <laughs> นี่อันต่อไปนี่แชทไอ้ที่ต้องอยู่ตรงนี้ตั้งหาก เตรียมตัวได้เลยหน้าเย็นได้เลยเพื่อนเฮ้ยเอ้ยยากอ่ะแม่งอยู่ตำแหน่งนี้แหละไอ้เหี้ยเนี่ย
ตั้งค่า มึงเป็นนักออกแบบไอ้สัตว์มึงใช้อยู่ทุกวันนะไอ้เหี้ย notification อ่ะเฮ้ยใช่เหรอนี่ notification อยู่ตรงนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ข้างล่างเหรอ
Android อยู่ข้างบน สถานะคืออะไรวะ status เหรอ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ทำมานั่นแหละใช่เปล่า
ใช่เพื่อนแต่ว่าผมว่ามันต้องมันอยู่ขวาว่ะ
ทำไมวะ
ใช้น้อยสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยใช้
อ๋อ Facebook นี่ต้องขึ้นอยู่กับมึงว่ามึงจะใช้มากใช้น้อย
ไม่อย่างน้อยถ้าสมมติกูพอใจคนใช้ทั่วไปเขาก็พอใจ
โอ้โหมึงเป็นใครวะ บวกคืออะไรวะ
อ๋อ อยู่แถวนี้แหละ
ใช่เหรอ
บวก story ไง
อ๋อ
หรือมันอยู่ตรงนี้วะนี่
นักออกแบบเขาจะออกแบบมาอย่างนี้แต่เมื่อกี้กูว่าอยู่ตรงเมื่อกี้ดูดีกว่านะจริง
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยอย่างที่มึงบอกถูกแล้วเว้ยแม่งต้องอยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยพวกเงี้ยไม่ต้องไปอยู่ข้างบน
อ๋อ
เตรียมตัวเพื่อนเตรียมตัวตรงกลางนี่แหละความแกนก็คือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด
มาทั้งกระเบิกดูของจุ้ยด้วย
เอียงซ้ายก็ได้อะคือร้านค้ากูจำได้ผมว่ามันอย่างนี้แหละขอตอบเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
ชัวร์ แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันว่าจะถูกไหม
แป้งเห็นตางู สรุปกูผิดเกือบหมด
นี่คือข้อ sample นะหูหอมเลยดมดิ ดมดิ
มึงน่าจะบอกกูก่อนนะมันเข้าตากูนะ จะลืมตาไม่ขึ้นแล้วเพื่อนรู้สึกเริ่มแสบแล้วเพื่อนเฮ้ยข้อต่อไปมึงโดนแน่
แล้วข้อที่2ก็คือ IG เฮ้ยเคยไปประกวด Hot Wave มาด้วยเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยที่กูขำนี่ก็คือรูปเหี้ย
เฮ้ยมึงเหมือนแฟรงเกน
อัน story เหี้ยเนี่ย
นี่เฮ้ย
รูปพวกนี้ไม่ได้ตัดต่อใช่ไหม
ไม่ได้ตัดต่อ
ของจริง
ของจริงกูว่ามาจากของมึงเหมือนกันเริ่มเลยละกัน
บริษัทเดียวกับ Facebook ผมว่ามันก็ต้องคล้ายๆกันเหรอวะนี่ Instagram มันก็ต้องมาก่อนเลย
เอ้ยเมื่อกี้ Facebook อยู่ไหน
Facebook อยู่นี่
ตรงนั้นมันจะไปอยู่ตรงกลางได้ไง
แต่มันไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะไม่ค่อยคุ้นรูปเลยรูปใครเนี่ย
บวกนี่คือบวกอะไรบวกอะไร
อ๋อ
บวกอีกแล้ว
บวกน้องคนนี้ครับ
<laughs> นี้
บวกน้องคนนี้
ด้านขวาบนหรือเปล่า
ด้านล่างนี่
เอ้าทำไมมันมีบวกสองอันนะนี่ก็บวกนี่ก็บวก
อันนี้คือโพสต์ไงแต่อันเนี้ยเป็นบวก story
เฮ้ยกูนึกว่ามึงจะไม่รู้ไอ้สัตว์
ทำไมผมยังไม่รู้กดไลค์นี่มันอยู่ตั้งอยู่ใต้รูปดิแต่บวกมันต้องไม่อยู่ตรงนี้ดิเฮ้ยกูนึกออกแล้วที่มันอยู่ข้างบนนี่หว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ IG อ่ะ
เย็นดอกูเห็นมึงมั่นใจกูก็รู้สึกดีนะแต่กูเริ่มรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่แล้ว
ข้อความมันก็ต้องอยู่ข้างขวา IG มันก็ต้องเหมือน Facebook เราวะ
ไม่แน่กูว่ามึงอาจจะถูกก็ได้นะคนอย่างมึงหัวใจอยู่ตรงนี้นี่สองดวง
ผมส่ง message ให้คนนี้แต่ว่าหัวใจผมมาอยู่กับสองคนนี้
อ่ะมึงวางไว้มึงวางไว้นี่นะ
บ้านนะต้องอยู่แถวนี้ปุ่มวิดีโอปุ่มช้อปปิ้งอ๋อแว่นขยายต้องไปอยู่ข้างๆหัวใจนี่แหละโอเคตามนี้
โอเคคุณไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกันว่าเป็นไงบทลงโทษต่อมาพอดีเมื่อกี้ไปเซเว่นมาไทยทิปก็ไม่มีเจอแต่นี่ยาธาตุน้ำแดงมันน่าจะแดงๆเหมือนกันแหละคิดว่าอันนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน ไอ้เหี้ยช้อปปิ้งถูก home ถูกไอ้นี่ถูกไอ้นี่ถูกมึงเกินสี่มึงผิดแค่สาม
เอ๊ instragram ก็ถูกเอ้ story ก็ถูกอะ
เหี้ย
ยังไงเดียวนะ
ก็จะมาลองดูว่ามันจะแดงหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมขอดมบ้าง
หอมเลยเพื่อน
เฮ้ยใช้ได้อยู่
คุณยศหลับตาแต่งแก้มอ่ะ
อ๋อแก้มพอโอ้ยใจดีว่ะ อุ้ย
มึงไม่เคยกินยาธาตุเหรอ
เคยกินแต่ยาธาตุน้ำขาวแดงปะวะกลัวมันน้ำตาลมากกว่า
มันไม่แดงถ้างั้นผมผสมหน่อยได้ไหม
ให้มันเป็นเนื้อฮะได้ทาอย่างนี้มันไม่ค่อยออก
ไม่เห็นเลยแม่งสีเนื้อเลยอ่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้กูให้มึงทำทุกวิธีแล้ว
โอเค
ก็ถือว่าไม่ออกเดี๋ยวมาดูกันว่าแอปพลิเคชันสุดท้ายคือแอปอะไรแต่ไอ้ไม้ถนัดสุดแน่นอน
อันนี้คือในกล่องเนี่ยจะเป็นบทลงโทษชิ้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมนั่นก็คือเฮ้ย
ยังไงมันก็ต้องมีการแต่งหน้าอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเกมนี้มึงน่าจะชนะ
โอ้ยกูไม่ได้ใช้
มึงไม่ได้ใช้แล้วภาพมึงไปอยู่ได้ไงเนี่ย
ก็มึงตัดต่อไงเพื่อน
ตัดต่อเหี้ยอะไรกูมาจากของมึงโอ้แล้วเนี่ยมึงดูเติมเข้าไป
ไอ้เหี้ย ถ้ากูใช้รูปนี้คือใครจะปัดกูนอกจากจะเล่นเกมแล้วอ่ะยังแกงกูไปในตัวแน่นอนแหละ logo อ่ะ
รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนั้นอะ
เดาเหมือนมันก็คงเหมือน
อ๋อ
Facebook IG ไงไฟนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ
นี่
ไฟเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นเอกลักษณ์มันอยู่ตรงกลาง
อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรสีม่วงเนี่ย
ผมว่ามันสีดำไงมันต้องอยู่ในตัวสีดำ
อ๋อ สีน้ำเงินคืออะไร
แบบถูกใจมากป่ะ
แล้วผมไม่เคยเล่น
เดาไง ผมเดาไงคุณอย่าขยันขยอสิ
อันนี้อะไร
อันนี้ย้อนกลับ
ใช้ตอนไหน
ใช้ตอนไหนวะ
แกล้งทำเป็นไม่รู้ตลอดเลย
สมมุติเราไม่เอาคนเนี้ยแต่เราเฮ้ยเปลี่ยนใจอยากเอากดย้อนกลับได้ปะ
อ๋อ ไม่รู้ไงกูไม่รู้กูเลย
มึงไม่รู้เนี่ยมึงยังปัดอยู่เลย
มันใช้ได้แต่ Tinder Go ไม่ใช่เหรอแล้วมึงเคยใช้ปะ
กูเคย ใช่ปะวะ
เรียงถูกเอ๋เรียงถูกซะด้วยนะเนี่ยแหมมันถามใช่ปะวะ
แล้วหัวใจสีเขียวนี่คืออะไรอันนี้กูไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เนี่ย ผมว่าเดาๆเอาวะเนี่ยมันต้องอย่างนี้ละมั้งพอใจละ
โอ้ยอย่างนี้มึงก็ชนะกูซะแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันว่าจะเป็นยังไง ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยยี่เรียงถูกหมดเลยโอ้ยแหม มึงชนะได้สัตว์ เอาเหอะก็
ไม่เคยเล่นน่ะก็เดาๆตามความใช้งานนะการชนะรอบนี้ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่มาโหเพื่อนคิวเข้มอยู่แล้วอ่ะ <laughs> นี่จอนต้องยาว
จอห์นซีนามันนะ
จอนซีน่า
แต่มึงลอกกูครึ่งหน้าแล้วไอ้สัตว์
หนวดเขาต้องเล่นตามกับคิ้วดิเป็น Design
ไม่เยี่ยแม่งกลิ่นฮึบเข้ารูจมูกกูเลย ได้ลุกหนุ่มคมเข้มของมึงได้ลุกใสขาวตี
เป็นเกาหลีหน่อย
ได้หล่อกันทั้งคู่ด้วยแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับแบบ X
การ Design
R U X แล้วก็การสังเกตของนักออกแบบที่ดี
ถูกต้อง คะแนนออกมาเนี่ยผมชนะไป 2-1
มึงเก่งยิ่ง Tinder นะมึงยิ่งเก่งเลย
นะ
ก็ขอจบการไปถ้าเกิดใครชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้มาดูกันว่าคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย